สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาธานีมาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ดูที่สามคู่เนี่ยสองคู่จะมาจากสเปนกับอีกหนึ่งคู่จะมาจากโปรตุเกสนะครับเดี๋ยวคู่แรกไปที่สเปนกันก่อนในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเราไปดูเดปอร์ติโวอาลาเบสทีมอันดับสิบสี่อยู่นี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเรอัลโซเซดัดทีมอันดับสี่นะครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นโซเซดัดเอาชนะสามประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับอาลาเบสเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับล่าสุดก็แพ้กับทางเอสปันยอนมาสองประตูต่อศูนย์ส่วนทางโซเซดัดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอทางโอซาซูน่ามาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่เขาว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับอาลาเบสเนี่ยวันนี้ข้างหลังจะมีทางโรดิโกเอลี่นะฮะตรงกลางจะมีทางอเล็กซ์วีดาลโดนาเป้าจะเป็นทางโคเซลูส่วนทางเรอัลโซเซดัดเนี่ยข้างหลังจะมีทางเซบาซาดูอานะครับตรงกลางจะมีทางมาตินโอเดกาดและก็หน้าเป้าจะเป็นทางมิเกลโอยาซาบาลนะครับคือต้องบอกอาราเบสเป็นทีมที่ขึ้นชื่อว่าเล่นได้ดีในบ้านนะครับแต่ว่าพวกเขาต้องบอกว่าตอนนี้ลอยตัวแล้วไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะฮะยุโรปไม่ได้ไปตกชั้นไม่ต้องตกแน่ๆนะครับส่วนทางโซเซดัดเนี่ยอยู่ในช่วงคงเส้นคงวาครับแล้วก็มาที่นี่สามเกมหลังเนี่ยชนะรวดเลยแล้วก็แรงจูงใจค่อนข้างจะสูงกว่าเพราะว่าเขามีลุ้นไปเล่นถ้วยใหญ่นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะฉะนั้นผมมองว่ามุ่งมั่นทางฝั่งทีมเยือนมีมากกว่าครับผมมองว่าเรอัลโซเซดัดดีพอที่จะมาบุกเฉือนเอาชนะเดปอร์ติโวอาลาเบสสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองยังอยู่ในสเปนนะครับไปที่เวลาตีสามเราไปที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลครับไปดูเรอัลมาดริดครับทีมรองจ่าฝูงนะครับจะเปิดบ้านเจอกับเจ้าของข่าวบาเลนเซียทีมอันดับแปดโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นมาดริดเอาชนะสามประตูต่อหนึ่งครับ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเรอัลมาดริดเนี่ยชนะสองแพ้สามครับล่าสุดเปิดหัวหลังล็อกดาวน์นะครับเอาชนะเอบามาสามประตูต่อหนึ่งส่วนทางบาเลนเซียเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับล่าสุดเสมอทางค้างคาวน้อยเลบันเต้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเรอัลมาดริดวันนี้ข้างหลังจะมีทางราฟาเอลวารานครับตรงกลางจะเป็นทางคาเซมิโร่และหน้าเป้าจะใช้เป็นทางคาริมเบนเซม่านะครับส่วนทางบาเลนเซียเนี่ยข้างหลังมีกาเบรียลปาลิสตาครับตรงกลางจะเป็นทางดานิเอลปาเลโคและหน้าเป้าจะเป็นทางมักซี่โกเมสครับคือต้องบอกว่าเรอัลมาดริดเปิดหัวหลังล็อกดาวน์ได้ยอดเยี่ยมนะครับชนะเอบา สามหนึ่ง แบบไม่ยากแล้วก็พวกเขาเนี่ยกำลังมั่นใจนะครับเวลาเล่นในบ้านเนี่ยแล้วก็ต้องการจะกดดันบาร์เซโลนาต่อไปในการลุ้นแชมป์ลาลิก้านะครับส่วนทางบาเลนเซียเนี่ยพลาดเสมอมาเกมล่าสุดหลังจากที่ขึ้นนำนาทีแปดสิบแปดนะครับมาพลาดตอนช่วงทดเจ็บนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าบาเลนเซียเป็นทีมที่แพ้ทางเรอัลมาดริดเวลามาเล่นที่เบอร์นาเบลนะฮะผมมองว่า เกมนี้มาดริดไม่น่าจะพลาดครับผมมองว่าน่าจะกดดันบาร์ซ่าต่อไปด้วยกันเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียที่แพ้ทางพวกเขาสามประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเราย้ายวิกมาที่ปรีเมร่าลีกาโปรตุเกสกันในเวลาตีสามสิบห้านะครับเรามาดูสปอร์ติ้งลิสบอนครับทีมอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับทางตอนเดล่าทีมอันดับสิบสี่นะครับโดยคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นตอนเดล่าทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะลิสบอนหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับ สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดเอาชนะปากอสเฟเรรามาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางตอนเดล่าเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับล่าสุดเอาชนะอาเวสมาเช่นกันครับสองประตูต่อศูนย์ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามนะครับวันนี้สปอร์ติ้งลิสบอนในเกมรุกจะพึ่งพาไปที่สองตัวรุกอย่างทางอันดราสปอรานะครับกับทางโจวานเน่คาบราวครับส่วนทางตอนเดล่าเนี่ยจะมีทางโรนันเจโรมิโนกับทางจอห์นมูริโลนะฮะบัญชาเกมในเกมรุกนะครับคุณต้องบอกว่า Sporting Lisbon เนี่ยกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาสามเกมติดๆแล้วยิ่งเล่นในบ้านเนี่ยยิ่งไว้ใจได้เลยนะฮะชนะรวดมาหกเกมหลังสุดนะครับส่วนทางตอนเดล่าเนี่ยกลับมาชนะสักทีหลังจากที่ไม่ชนะใครมาหกเกมติดๆแต่ว่าพวกเขาคล้ายๆกับอาราเบสครับลอยตัวแล้วไม่ต้องลุ้นอะไรแล้ววันนี้แรงจูงใจ Sporting Lisbon น่าจะสูงกว่าแล้วก็ผมมองว่าวันนี้ Sporting Lisbon ชนะแน่ครับเรามาลุ้นเมตสองกันผมมองว่า Lisbon จะเปิดบ้านเอาชนะตอนเดล่าสองประตูต่อศูนย์ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่สเปนเนี่ยเดปอร์ติโวอาลาเบสครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางเรอัลโซเซดัด หนึ่งสอง ครับคู่ที่สองครับเรอัลมาดริดครับจะเปิดซานดิเอโกบาร์เบลเอาชนะบาเลนเซียสามประตูต่อหนึ่งครับและคู่สุดท้ายที่ปรีเมร่าลีกาโปรตุเกสเนี่ย Sporting Lisbon จะเปิดบ้านเอาชนะตอนเดล่าสองประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการแอดไลน์มาที่แลดลิชขีดลิชนะครับแล้วก็รับรองว่ามีอะไรให้คุณได้รับสนุกกันทุกวันแน่นอนนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ